ระวังเตือนผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้าบุคคลอันตรายต้องหลีกให้ห่าง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ สำหรับวันนี้จะนำพาทุกท่านพบกับเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรม ลักษณะนิสัยของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยส่วนมากเลยนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อ ยอมที่จะเหนื่อย เพื่อที่จะให้คนอื่นนั้นประสบความสำเร็จ เป็นจิตใจที่เสียสละ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น และมักจะมีวิถีชีวิตที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายหลายอย่าง กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่เป็นผู้นำครอบครัว คุณจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี เพราะคุณจะยอมเหนื่อย เพื่อที่จะให้ครอบครัวมีความสุขนั่นเอง เชื่อกันว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นผู้ที่ได้รับคำสั่ง ได้รับบัญชาจากสวรรค์เพื่อให้มาจุติบนโลกมนุษย์ ในระยะที่โลกมนุษย์ทุกวันนี้กำลังเข้าสู่จุดเสื่อม จุดเสื่อมถอย คนไม่ค่อยสนใจในเรื่องศีลธรรม ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงได้ถูกส่งลงมา เพื่อที่จะนำแนวทางการประพฤติปฏิบัติ ในแนวทางของคุณธรรมคุณงามความดี นำลงมาเพื่อที่จะคัดกรองตัวเอง และไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นนั้นได้นำวิถีชีวิตแบบนี้ให้ได้ไปประพฤติปฏิบัติ ซึ่งวิถีทางแบบนี้เป็นวิถีทางที่จะนำพาให้เรานั้นรอดพ้นจากความทุกข์จากภัยพิบัติทั้งสิ้นทั้งปวง ผู้ใดที่เป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เคยลำบากมา ก็เป็นเพราะว่านั่นคือบททดสอบค่ะ ผู้ใดที่ประพฤติปฏิบัติ ผู้ใดที่ต้องการที่จะเข้าสู่นิพพาน หรือต้องการที่จะเข้าสู่ขั้นสูงของการปฏิบัติธรรม ก็มักจะเจอวิบากกรรมแบบนี้ เป็นเรื่องธรรมดาให้เราต้องรู้นะคะ เมื่อเราได้ผ่านบททดสอบแล้ว จิตเราจะพัฒนาขึ้น อย่าได้ท้อแท้ อย่าได้ท้อถอย เมื่อรู้แล้วว่าวิถีชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ ก็จงนำพาชีวิตมาสู่คุณงามความดี ทุกสิ่งจะดีขึ้นค่ะ อย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง และวิถีชีวิตผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยส่วนมากจะอายุยืน เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างบุญบารมี ให้ชีวิตของเรานั้นมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นนั่นเอง เรามีญาณ เรามีพลังจิต เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากกว่าคนอื่น ดังนั้นนำทุกสิ่งที่เราได้มาจากสวรรค์ที่เรียกว่าพรสวรรค์นำมาพัฒนาตัวเอง แล้วเราก็จะมีความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในทางโลกหรือทางธรรม อยู่ที่เราต้องการที่จะสำเร็จในทางใดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้นำวิธีการดำเนินชีวิตอีกแบบหนึ่ง คือการระมัดระวังไม่ไปคบคนทั้งห้าประเภทนี้ ซึ่งจะนำพาชีวิตเหล่านั้นตกต่ำและเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ ลักษณะของคนประเภทที่หนึ่งที่ไม่ควรที่จะคบหา คือคนที่แกล้งทำเป็นหวังดี คนที่แกล้งทำเป็นหวังดี มักมีลักษณะที่ดูเหมือนจะเป็นมิตร และทำเป็นสนใจในตัวเรา แต่แท้จริงแล้วมีเจตนาหรือจุดประสงค์ที่ไม่บริสุทธิ์ ตัวอย่างที่พบเห็น ลักษณะที่พบเห็นได้ เช่น หนึ่ง เขาชอบเข้ามาให้คำแนะนำที่ดูเหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ดี มักจะเสนอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือที่ฟังดูดี แต่แท้จริงแล้วคำแนะนำนั้นอาจจะทำให้เราลำบากหรือเสียหายได้ในภายหลัง เราต้องดูให้ดีด้วยนะคะ ทำเหมือนหวังดี แต่ที่จริงแล้วกำลังประสงค์ร้ายอยู่ ข้อสอง ทำตัวเป็นห่วงในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็น ทำตัวเหมือนห่วงใยและคอยเตือนในเรื่องที่ไม่สำคัญ เพื่อที่จะให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรือกังวล บางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็มาพูดเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะพูด แต่กลับพูดและมาพูด เป็นการพูดให้เรานั้นไม่สบายใจ ไม่มีความสุข ข้อสาม ชอบที่จะย้ำข้อผิดพลาดของเรา และคำพูดเหมือนกับหวังดี ชอบพูดถึงความผิดพลาดของเราในอดีตบ่อยๆ โดยอ้างว่าทำเป็นว่าเขาเตือนนะ เขาหวังดีนะ แต่จริงๆแล้วนั่นแหละค่ะ คือการที่พูดตอกย้ำ เพื่อจะลดความมั่นใจของเรา ข้อ สี่ ทำเป็นสนับสนุน แต่ขณะเดียวกันก็ขัดขวาง มักจะสนับสนุนให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง แต่กลับแอบสร้างอุปสรรค หรือทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ข้อ ห้า ทำเป็นให้ของขวัญ หรือให้ความช่วยเหลือ แต่กลับมีเงื่อนไข ดูเหมือนจะใจดี แต่จริงๆแล้วมีข้อแม้ หรือเงื่อนไขที่ทำให้เราเป็นหนี้บุญคุณ หรืออยู่ในสภาวะที่เป็นรองเขาอยู่ ในภาวะที่อ่อนแอ เหมือนกับว่าเขาได้ช่วยเราแล้ว แล้วเราจะต้องตอบแทนเขานะ คนที่มีลักษณะเหล่านี้มักต้องการควบคุมเรา หรือมีเป้าหมายส่วนตัวที่ไม่ชัดเจน การรับมือกับคนแบบนี้อาจต้องใช้วิจารณญาณและรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันตัวเองจากผลกระทบทางลบด้วยนะคะ คนลักษณะที่สองที่ไม่ควรคบก็คือคนที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจ ไม่ควรที่จะคบเลย เขามักจะแสดงพฤติกรรมที่ขาดความเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของผู้อื่น และความต้องการของผู้อื่น ถ้าจะมุ่งเน้นแต่ประโยชน์ส่วนตัว หรือละเลยสิ่งที่อาจทำร้ายผู้อื่น ตัวอย่างลักษณะที่พบเห็นได้ เช่น ข้อหนึ่ง ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่แคร์ หรือเพิกเฉยต่อความรู้สึกของคนอื่น แม้ว่าจะทำให้คนอื่นเจ็บปวดหรือเสียใจ ข้อสอง ชอบใช้ประโยชน์จากคนอื่น มักมองหาประโยชน์จากคนอื่น โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับคนคนนั้น ข้อสาม ไม่เคยรู้สึกผิดหรือขอโทษ เพื่อทำผิดหรือทำให้คนอื่นเสียใจ มักไม่ยอมรับผิดชอบหรือขอโทษ กลับแสดงออกว่าเป็นความผิดของผู้อื่น ข้อสี่ คนที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ไม่สามารถรับรู้หรือเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่แสดงความเข้าใจหรือเอาใจใส่ต่อความทุกข์ของคนอื่น ข้อห้า หลอกลวงและโกง มักพูดเท็จ หรือทำตัวคดโกง เพื่อประโยชน์ของตนเอง แม้ว่าจะทำให้คนอื่นเสียหายก็ตาม หก ชอบควบคุมหรือบงการคนอื่น พยายามควบคุมหรือบงการพฤติกรรมของคนอื่นให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความต้องการ หรือความสุขของคนคนนั้น ข้อ เจ็ด ชอบสร้างความแตกแยก มักจะพูดจาหรือการกระทำ การที่ทำให้เกิดการขัดแย้ง หรือเกิดความแตกแยกระหว่างกลุ่มคน คนที่มีลักษณะเหล่านี้มักจะเป็นอันตรายต่อความสุข และความเป็นอยู่ที่ดีของคนเรา ควรที่จะพิจารณาความสัมพันธ์ และอาจจำเป็นต้องหลีกเลี่ยง หรือรักษาระยะห่าง เพื่อลดผลกระทบทางลบในชีวิต และคนที่ชอบปั่นให้เกิดความแตกแยก มักจะมีพฤติกรรมที่จงใจสร้างความขัดแย้ง หรือความไม่ไว้วางใจ ระหว่างคนในกลุ่ม หรือต่อบุคคลอื่น เพื่อบรรลุเป้าหมายส่วนตัว หรือต้องการสร้างความวุ่นวาย ซึ่งลักษณะที่พบได้เช่น หนึ่ง ชอบยุแย่ให้เข้าใจผิด ชอบปล่อยข่าวลือ หรือพูดจาบิดเบือนความจริง เพื่อทำให้คนอื่นเข้าใจผิด และเกิดความขัดแย้งกัน ข้อสอง ขี้นินทา มักพูดจาลับหลัง ในทางไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น เพื่อให้คนอื่นรู้สึกไม่พอใจ หรือไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ข้อสาม ทำตัวเป็นมิตรกับทุกฝ่าย แสร้งทำตัวเป็นมิตรกับทุกคน แต่เบื้องหลังกลับพูดจา หรือทำสิ่งที่ทำให้เกิดความบาดหมาง ระหว่างคนในกลุ่ม สี่ ชอบบิดเบือนข้อมูล ให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือบิดเบือนความจริง เพื่อทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกัน ข้อห้า กระตุ้นให้เกิดการทะเลาะวิวาท พยายามพูดจา หรือทำบางสิ่ง เพื่อกระตุ้นให้คนอื่นเกิดความโกรธ หรือทะเลาะกัน ข้อหก เล่นเกมจิตวิทยา ใช้เทคนิคทางจิตวิทยา เพื่อควบคุมหรือบงการคนอื่น ทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความไม่เชื่อใจ ข้อเจ็ด แอบสร้างปัญหาแล้วโทษคนอื่น สร้างปัญหาหรือสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง แล้วพยายามโยนความผิดให้ผู้อื่น เพื่อทำให้คนอื่นแตกคอกัน คนประเภทนี้สามารถทำลายความสัมพันธ์ และความไว้วางใจระหว่างคนในกลุ่มได้ ควรระมัดระวัง และหากจำเป็นควรหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา คนต่อไป คนลักษณะแบบนี้ คนสององค์หน้า คือคนที่ทำตัวเป็นมิตร หรือแสดงออกอย่างโหนต่อหน้า แต่มีพฤติกรรมหรือเจตนาอีกอย่างหนึ่งลับหลัง ซึ่งมักเป็นลักษณะที่ไม่น่าคบ ลักษณะของคนสององค์หน้าที่ควรระวังมีดังนี้ หนึ่ง ชอบแสดงความเป็นมิตรเกินหน้าเกินตา ต่อหน้าแสดงความเป็นมิตร และสนับสนุนอย่างมาก แต่ลับหลังอาจพูดจาไม่ดี หรือตั้งใจทำร้ายเรา ข้อสอง ชอบนินทาลับหลัง มักพูดถึงเรื่องไม่ดีของคนอื่นลับหลัง แม้ว่าเมื่อเจอกันจะทำตัวเป็นมิตรและยิ้มแย้ม ข้อสาม ปั้นหน้าให้ดูดี พยายามทำตัวให้ดูดีในสายตาคนอื่น ทั้งที่ในความเป็นจริง มีเจตนาหรือกระทำที่ไม่บริสุทธิ์ ข้อ สี่ ให้ข้อมูลที่บิดเบือน อาจบอกสิ่งหนึ่งต่อหน้าเพื่อทำให้เราชื่นใจ แต่ลับหลังกลับให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่เราเสียหาย ข้อ ห้า มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือท่าทีตามสถานการณ์ และคนที่อยู่โดยไม่ยึดติดในความจริง ข้อ หก ทำตัวดีเฉพาะหน้าเพื่อหวังผล ทำตัวดีเฉพาะหน้าเท่านั้น และช่วยเหลือเพียงต่อหน้าคนอื่น หรือเมื่อมีคนอื่นอยู่ด้วย เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง แต่ไม่จริงใจ ข้อ เจ็ด ไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ขาดความซื่อสัตย์ ไม่สามารถเชื่อใจได้ เพราะมักทำหรือพูดสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่แสดงออก คนสององค์หน้าสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัย และอาจทำให้เราเสียความไว้วางใจ ควรระมัดระวัง และพิจารณาความสัมพันธ์กับคนประเภทนี้ให้ดี คนลักษณะต่อไปที่ควรจะอยู่ให้ห่างๆคือ คนที่ชอบแสดงหรือโอ้อวด มักจะมีลักษณะนิสัยที่ไม่น่าคบ เพราะมักมีพฤติกรรมที่ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกไม่สบายใจหรืออึดอัด ลักษณะของคนที่ชอบแสดงออกแบบโอ้อวดมีดังนี้ หนึ่ง ชอบโอ้อวดเกินจริง มักพูดถึงความสำเร็จหรือความสามารถของตนเองเกินความเป็นจริง และเน้นย้ำสิ่งที่ตนเองมีเพื่อให้คนอื่นได้ชื่นชม ข้อ สอง ต้องการความสนใจอยู่ตลอดเวลา พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ ไม่ว่าจะในเรื่องดีหรือไม่ดี หรือทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหนื่อย ข้อ สาม ชอบวิจารณ์คนอื่น มักวิจารณ์หรือพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ เพื่อยกย่องตัวเอง หรือทำให้ตัวเองดูดีกว่าคนอื่น ข้อ สี่ ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยอมรับข้อผิดพลาด หรือความคิดของผู้อื่น มักเชื่อว่าตัวเองรู้ดีที่สุด หรือทำดีที่สุด ข้อ ห้า ชอบเล่าเรื่องเกินจริง เล่าเรื่องราวในชีวิตของตนเองให้ดูน่าตื่นเต้น หรือสำคัญ ความเป็นจริงเพื่อดึงดูดความสนใจจากคนอื่น ข้อ หก ทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกเรื่อง มักแสดงความคิดเห็น หรือให้คำแนะนำในเรื่องที่ตนเองไม่รู้จริง แต่อยากทำให้คนอื่นคิดว่าตนเองมีความรู้ ข้อ เจ็ด ไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น เน้นแต่ความสำเร็จและความต้องการของตัวเองโดยไม่สนใจว่าพฤติกรรมของตนเองจะทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไร คนที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่ราบรื่น เราจะรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจในระยะยาว ดังนั้นควรพิจารณาให้ดีก่อนที่จะเข้าร่วมมีความสัมพันธ์กับคนประเภทนี้ ลักษณะบุคลิกโดยทั่วไปของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นผู้ที่มีใจอ่อน จิตใจเมตตากรุณา แต่เราควรที่จะพิจารณาว่าเราควรจะใจดีกับใครอย่างไรเท่าไร เมื่อไร และขอบเขตเราควรจะต้องมีด้วย พิจารณาด้วย เพราะว่าการที่เราทำดีกับคนไม่ถูกคนนั้น ย่อมจะส่งผลร้ายต่อเราได้ด้วย เช่นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงควรที่จะเลือกว่าควรที่จะดีหรือไม่ดีกับใครด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านได้ทำความดีต่อไป โดยที่ความดีอย่างฉลาดดีค่ะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ